เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis พระราชทานแก่คณาจารย์ นักวิชาการ และนักศึกษาแพทยศาสตร์ชั้นปีที่สาม วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนเป็นวันแรก เพื่อสร้างองค์ความรู้และแนวทางการศึกษาการวิจัย และการพัฒนาการรักษามะเร็งขั้นพื้นฐาน แก่บุคลากรและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการแพทย์และสาธารณสุขในอนาคต ปัจจุบันเชื่อว่ามะเร็งเกิดได้สองรูปแบบคือ จากการกลายพันธุ์ของเซลล์ปกติที่ถูกทำลาย หรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ โดยตรงจากสารอะฟลาทอกซิน ที่พบในเมล็ดธัญพืช และสารไนโตรซามีนที่พบในปลาร้ากะปิ และจากการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงของยีนจนกลายเป็นมะเร็งสำหรับชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง จะมีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้ง และเพิ่มจำนวนอย่างไม่สิ้นสุดทำให้เกิดการแพร่กระจายไปยังเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย นำมาซึ่งปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสัตว์ นอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงส่งให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อนำมาพัฒนาการป้องกันและการรักษามะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพโดยร่วมมือกับสถาบันชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก คิดค้นวิธีการตรวจวินิจฉัย ตลอดจนการพยากรณ์ที่แม่นยำ เพื่อนำผลสำเร็จมาใช้รักษาผู้ป่วยให้มีชีวิตยืนยาว สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระปณิธานในการยกระดับการศึกษาด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพของไทย เป็นสถาบันผลิตแพทย์และพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญต่อความต้องการของประเทศ พร้อมบูรณาการองค์ความรู้ทุกแขนงกับองค์กรสาธารณสุขและสถาบันชั้นนำในการวิจัยพัฒนาและป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นโรงเรียนแพทย์ลำดับที่ ยี่สิบสาม ของไทย ได้รับการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐานสากลของ World Federation for Medical Education โดยสถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาแพทยศาสตร์และแพทยสภา ทั้งนี้จะส่งบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis แก่นักศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์ หก หัวข้อ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานหลักที่สำคัญ ตั้งแต่กระบวนการและขั้นตอนการเกิดมะเร็ง จนถึงการรักษาผู้ป่วยแบบมุ่งเป้า และการพัฒนายารักษามะเร็ง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในอนาคต